ไป เนี่ยยายก็ไปเด็ดออกไปทำน้ำองุ่นแบบวันก่อนที่ทำให้ดูเนาะ นี่เพื่อนๆได้เยอะเลยเนาะ ทีนี้ยายก็มาล้างแล้วก็ทำน้ำเหมือนที่ว่ายายทำให้ดูวันนั้นเนาะนี่จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้แดดออกนิดหน่อย ยายจะมาเก็บไอ ชาผลกุหลาบใส่ถุงเดี๋ยวยายจะไปตัดองุ่นไร้เม็ดมาทำลูกเกด แดดออกนิดนึงนุ่นพี่เมินก็ไปเตรียมขนฟงขนฟืนเขา เนาะ วันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันต่อไปก็ตกอีกแล้วฝนวันนี้ก็ไม่รู้จะแดดออกนานแค่ไหน นี่อันนี้เมล็ดผักชีเก็บไว้ ส่วนชาหอมหอมเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงไว้เดี๋ยวจะเอาองุ่นมา ผึ่งไว้แบบว่า ตากลมมากกว่า <laughs> ตากแดดเนาะองุ่นเอาแบบไม่มีเม็ดนะทำเป็นลูกเกด ยายจะเอาอันนี้ใส่ถุงก่อนเด้อ หอมหอมเพื่อนๆหอมเหมือนมะม่วงเลย มันก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ หอม ตากแดดธรรมชาติมันหอมนะเพื่อนๆถ้าอบเอาไปอบในตู้มันในเตาอบมันไม่ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก อันนี้มันหอมธรรมชาติ เหมือนมะเขือเทศตากเหมือนกันนะยายทำมาแล้ว ตากแห้งน่ะ ต้องให้แดดได้นะแดดไม่ได้ มันก็จะ ไม่มันจะยังไงตากหลายวันมันไม่เหมือนไม่สดอ่ะ แต่ถ้าตากสัก2 วันแห้งนี่ อร่อย ยายไม่ค่อยได้กินชาหรอกส่วนมากก็จะกินน้ำผลไม้แต่ก็เอาไว้หน่อยเนี่ย กินช่วงหน้าหนาวแป๊บนึง หน้าหนาวเราไม่ได้อยู่เนาะเนี่ยนะได้3 ถุง วันนี้ยายยังกินของปีที่แล้วเลย เนาะต้มชากุหลาบ ไปเดี๋ยวยายไปตัดองุ่นดูมืดๆมาอีกละ โอ้ยเพื่อนๆเดินมาเจอเห็ด โอ้โหดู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 โอ้ยฝนตกแค่วันเดียวเห็ดออก <laughs> ดู แต่น่าจะเป็นเห็ดพิษ เฮ้ยเห็ดมันอยากออกมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้ยังไปชะเง้อเห็ดแครอทยังไม่เห็นเลย ดูดิตกแค่วันเดียวเห็ดออก2 วันตก2 วัน ตัดองุ่น เดี๋ยวจะตัดเอาไอ้ที่ไม่มีเม็ดก่อนอันนี้เดี๋ยวตัดไปตากก่อนเดี๋ยวไม่เอาอันนี้ไปทำน้ำผลไม้ นี่เอาแบบนี้เอาแบบนี้ แบบที่มันโดนแดดหน่อยๆ ที่เหลือก็จะเอาไปทำน้ำผลไม้ โอ้ยนี่ข้างล่างนี่ไปทำน้ำผลไม้ มันเปื้อนเลย แถวนี้ที่มันไม่โดนแดด ดูอะไรมากินเนี่ย นกหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ เมื่อวานเห็นอยู่ เห็นนกอยู่เมื่อวาน โอ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อน ไปดูกีวีเป็นยังไง ดูใบเหลือง โอ้ย อันนี้ยายเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่ หนาวมาแป๊บเดียวเอง นี่ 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 นี่กำแพงบ้านยาย เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่ ดูกีวี โอ้ย ดูดิ มาเห็นองุ่นนึกได้ ว่าจะเอาดินมาใส่ไว้ เนี่ย เอาพันธุ์ตัวนี้ นี่นะคะ นิ้วแม่มดยาย นิ้วแม่มด ยายเอาอันนี้มาปิดปิดถมถมไว้ ให้มันอุ่นๆ นี่ หวังว่ารอดนะ หวังว่ารอดนะ ลอแล่ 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 ลอแล่อยู่เพื่อนๆเอ้ย ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่า นิ้วแม่มด นิ้วแม่มด ดูดิ ใบไอ้นั่นหมดแล้วยังไม่สุกเลย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้ช้ำ โอ้ย ดูดิ มันหนาวหรือเปล่า มันหนาวหรือเปล่า นี่ ดูสิ ยังไม่สุกเลย เก็บไปบ่มบ่ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันไม่สุกจริง ยายก็ถึงเวลากลับเมืองไทย ยายก็จะเก็บ อันนี้ยังไม่สุก อันใหญ่จะสุกบ่ อันใหญ่ เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดติดลูกนะ มันสุกเดือนพฤศจิกาเพื่อนๆ องุ่น ไอ้กีวีใหญ่ อันนี้มินิกีวี เฮ้ย นี่สุกแล้ว สุกแล้วอันนึงเพื่อนๆ นี่ สุกหรือว่ามันเหี่ยวไม่รู้ เดี๋ยวกัดดูก่อน <laughs> สุก สุก ดู น้ำพุ่งกระฉูดเลยเนี่ย หวาน นี่ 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 สุกมองรู้เลยถ้าสุกนะ มันสุกหรือมันเหี่ยววะ <laughs> นี่ ถ้าสุกสีมันจะต่างกัน สีมันออกดำๆ เริ่มสุกแล้วแหละ ได้กินสองลูกเพื่อนๆ ได้กินสองลูก เริ่มสุกแล้วแหละ ไป เดี๋ยวไปเก็บองุ่นก่อน มายายก็ตัดก่อนเด้อเพื่อนๆ ไม่มีใครถ่ายให้ ยายจะเลือกเอาแบบว่า ที่มันสวยๆ เหลืองๆ อย่างนี้เนาะ ไปทำเป็นลูกเกด ที่เหลือก็ไปทำน้ำผลไม้ ไปแล้วนะคะหนึ่งตะกร้าเดี๋ยวยายไปตากก่อนเดี๋ยวก็จะมาเก็บไปทำน้ำผลไม้ อันนี้แค่ไอ้ต้นที่ไม่มีเม็ดนะคะ นี่ ตรงนี้ยังไม่ตัดตรงนี้เอาไว้กิน ดูดิ เห็นรอยตัดไหม <laughs> เห็นรอยตัดไหม เดี๋ยวยายจะให้ดูนะ ดูที่องุ่นถูกแดดกับไม่ถูกแดด นี่องุ่นที่ถูกแดด องุ่นที่ไม่ถูกแดด รสชาติก็ต่างกันนะคะ อันนี้ไม่ค่อยหวาน ดูพวง ดูพวงองุ่นเพื่อนๆ เห็นพวงองุ่นปะ <laughs> สีแตกต่างกันมากเลยนะ เว้ย แน่นๆเลยเนาะ นี่ โอ้ย สวย อันนี้ยิ่งหอม อันไหนที่ถูกแดดปะยายขอไปตากก่อน จะตากสักสองอะไรนะ ยายมีสองอันในที่ตากอะ เดี๋ยวไปตากดูก่อนว่าได้เยอะแค่ไหน นี่นะคะ ยายไปตัดอีกตะกร้าหนึ่ง เพราะว่ายายมีที่ตากอีกอันหนึ่งเนาะ เนี่ยหนึ่งตะกร้าหนึ่งอัน หวังว่ามันจะแห้งเนาะ ให้มันแห้งแบบ ธรรมชาติแห้งด้วยลมแห้งด้วยแดดอะนะ ดีที่เมื่อวานฝนตกเนาะ จะได้ไม่ต้องล้าง ถ้าเราเก็บมาล้างแล้ว น้ำมันจะอมอะเนาะ มันจะแห้งช้า แต่นี่ก็ยังเปียกอยู่แหละ พอดีเมื่อวานฝนตกโอเคอยู่เลย จะได้ล้างฝุ่น แต่ว่าสารพิษไม่มีนะคะ ไม่ได้ฉีดยา ไป ยายขอไปตัดอีก ไปตัดอีก ตะกร้าหนึ่ง อันนี้บางกว่า ใส่ไม่เยอะ ซื้อมาถูกกว่า บางกว่า กลัวมันรับน้ำหนักไม่ไหว เสร็จแล้วนะคะ มาทีนี้ยายก็จะมาเก็บเนี่ย พวงไม่สวยไม่สวยแถวเนี้ยเนี่ย แบบนี้แบบนี้ ไปทำน้ำผลไม้ เอาสักสองตะกร้าวันนี้ ฮะ ไป เดี๋ยวยายก็ไปเด็ดออกไปทำน้ำองุ่นแบบวันก่อนที่ทำให้ดูเนาะ เท่ากับวันนี้เก็บองุ่นได้สี่ตะกร้านะคะ เหลือประมาณหกหรือแปดตะกร้านี่แหละ เหลืออยู่นะ ถ้าเก็บหมดนะ หกแปดหรือเก้าตะกร้านี่แหละ เอาไว้ทำน้ำด้วย เอาไว้กินด้วย ว่างๆก็มาเก็บทำอีกเนาะ ไป มาเพื่อนๆ ยายทำนอกบ้าน ขี้เกียจไปทำในบ้าน ขี้เกียจยืน เนี่ย มาเด็ดออกอย่างเงี้ย เด็ดออกเสร็จแล้วก็เอาไปล้าง เหมือนที่ยายทำให้ดูวันนั้นอะไรนะ ในสวนก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแหละ ยายปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บแอปเปิลตากแห้ง ปกติแฟนยายจะช่วยทำนะ วันนี้เขาไปทำงานของเขา ไปตัดฟืนตัดอะไรของเขา ยายก็ทำงานของยาย ก็ทำก่อนเด้อ นี่เพื่อนๆ ได้เยอะเลยเนาะ ทีนี้ยายก็มาล้างแล้วก็ทำน้ำเหมือนที่ว่ายายทำให้ดูวันนั้นเนาะ ส่วนอันนี้ก็ชาผลกุหลาบนะคะ อันนี้คือของปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ต้มนะคะ แช่น้ำให้มันเปื่อยก่อน แล้วก็ค่อยมาต้ม ให้มันแช่น้ำให้มันตากแห้งเนาะ ให้มันหายแข็ง แล้วก็ไปต้มแล้วก็มากรอง นี่แฟนยาย ตัดเครื่องตัดไม้มันสตาร์ทติดอยู่ เวลาไปตัดมันดับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ ก็เลยเอาไปให้เขาซ่อม พอไปให้เขาซ่อมยายบอกว่า ซื้อฝากซื้อไอเนี้ยหอมใหญ่หมดแล้ว หอมใหญ่ ก็เลยไปได้หน่อย ได้ขนมปัง ได้ไส้กรอก ได้เนย ได้ชีส ได้นม ได้ทิชชู่ ไหนๆก็ไปแล้วก็ได้มา ติดไม้ติดมือมาเนาะ